เปิดคำอวยพรวันเกิดนิวเคลียร์ถึงเพชรจ้าในวันที่เลิกราเซ็นใบหย่า เนื่องในวันที่ 29 มกราคมเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุ 43 ปีของดีเจเพชรจ้า วิเชียรล่าสุดก็อดีตภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษาได้โพสต์ภาพพร้อมอวยพรวันเกิด เกิดระบุว่า Happy Birthday to เพื่อนรักขอให้อายุมั่นขวัญยืน เป็นตะลุงหัวโบราณไปนานๆ ขอให้กระดูกหลังแข็งแรงไม่เคล็ดบ่อย รวยๆนะจ๊ะ และก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของดีเจเพชรจ้านั้นเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองอุ้มน้องไทก้าและระบุแคปชั่นว่า เป็นหนุ่มโสดขึ้นอีกปีแล้วเฮีย Happy birthday to me I'm so happy now ปีนี้จะลุยธุรกิจ ทุกอย่างที่ทำที่อยากทำ โดยมีแฟนคลับและเพื่อนพ้องที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดดีเจเพชรจ้ามากมาย และเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจ เพราะอดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษาก็เข้ามาคอมเมนต์เร็วมาก Happy Birthday นะ ขอให้มีความสุขมากๆ รวยๆ